ผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นนะ แล้วก็ยีอย่างนี้เตรียมให้มันตั้งๆขึ้นอย่างนี้ดิยีอย่างนี้
คือมุมตรงนี้นะผู้ชมเมื่อก่อนนี้นะครับ มันเคยเป็นบ่อปลานะ เป็นบ่อปลาคาร์ฟบ่อแรกที่ผมกับพี่เจมส์ทำขึ้นมาเองนะครับ ในงบประมาณพันกว่าบาทนี่แหละผมจำไม่ได้นะ แล้วคราวนี้ ผมได้มีการอุดนะครับ ปิดบ่อเก่าไปเพราะว่าคือด้วยปัจจัยหลายๆอย่างมัน เอาง่ายคือมันทำผิดนั่นแหละนะผู้ชมมันทำผิดนะครับ กรองไม่ถูกบ้างอะไรบ้างนะครับ รวมถึงความลึกไม่เหมาะสมนะครับ ผมก็เลยมีการอุดนะ ก็ผสมปูนกันเองอุดง่ายๆนะครับ ปูนหินทรายน้ำยากันซึมนะครับ พออุดมาแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะผู้ชม ผมอุดเสมอเลยเสมอพื้นกระเบื้องเลยนะครับ เพราะว่า ผมมีแนวคิดที่จะเอาหญ้าเทียมนะครับ มาปูทับบริเวณที่เป็นปูน อยู่แล้วนะ เพื่อเป็นการปรับปรับทิวทัศน์ ปรับภูมิทัศน์อ่าปรับภูมิทัศน์แล้วกัน ให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปดูกันว่าหลังจากปูหญ้าเทียมไปแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคากันท้ายคลิปนะ
เก็บสมุดก่อนนะคะ อ่ะคิวช่วยหน่อยครับผมคิวช่วยลุงหน่อยลูก อ่าอันนี้คือ อันนี้คือสองเมตรแต่ว่าอันนี้คือ เดี๋ยวต้องตัดเข้ามุมตรงนั้นด้วย คิวลงมาเหยียบดูเร็ว
อืม เสียงก็แก๊กก็แก๊ก
อืมนี่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ นี่ครับผู้ชม คือจริงๆด้วย เนี่ยมันจะมีรอยพับตรงนี้นะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นเลยครับผู้ชม แล้วก็มีตัวประหลาดสองตัว เนี่ยครับ แต่สีโอเคมากเลยผู้ชม คือไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ย สีจะสวยไหมนะฮะ แต่ว่าของจริงสวยมาก ขนาดแสงไม่พอเนี่ย แล้วก็ที่รู้มาก็คือเนี่ย เวลาเวลาเราปูหญ้าเทียมเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาเซตตัวสักพักหนึ่งครับ เพราะว่าคือด้านล่างเนี่ยผู้ชม ตัวนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นยางอะครับ เป็น เป็นยางเป็นคล้ายๆผ้าใบบวกยางอะไรสักอย่าง หรือเป็นผ้าใบเคลือบยางอะไรสักอย่างเนี้ยฮะ มันก็จะมีแบบป่องๆนูนๆ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ กว่ามันจะเซตตัวมากว่ามันจะแนบสนิทกับพื้นนะครับ แล้วก็ผมรู้มาว่าตัวเนี้ย ตรงที่มันเป็น เป็นพับอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะหญ้าเทียมเวลาเขาซื้อมาแบบผืนต่อผืนแบบ เอาสองผืนมาต่อกันอ่ะแล้วเขาก็จะยียีอย่างเงี้ย สมมติตรงนี้เป็นเป็นรอยต่อเนาะเขาก็จะยียีอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ไอ้ตรงรอยต่อน่ะหายไปได้นะครับ ผมคิดว่ารอยพับนี่ก็น่าจะยียีแล้วหายเหมือนกันแหละ เออได้ว่ะเจม เจมมาช่วยหน่อย เนี่ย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 เอาเดี๋ยวตรงนี้นะผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นนะ แล้วก็ยียีอย่างนี้เจมเอาให้มันตั้งตั้งขึ้นอย่างนี้เลยยียียีมันตั้งนะไหนพี่คิวลองดูดิ ยีมันตั้งขึ้นไม่ได้ยีมันนอนพี่คิวชอบไหมครับ
จาก
ยังเป็นรอยอยู่อ่ะ เอางี้ครับผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่ามันดีขึ้นไหมนะฮะ เดี๋ยวรอมันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งครับรวมถึงกลิ่นด้วยครับ ตอนนี้กลิ่นค่อนข้างจะแรง กลิ่นเหมือนยางแบบยางล้อรถเบรกกระทันหันอะไรอย่างนั้นนะฮะ พรุ่งนี้มาดูกันนะครับ จิงโจ้เล็กเข้าอะไรวะโคตรน่ารักเลยพอมีแสงแล้วโคตรสวยอะโจโจ
ต่อไปเรามาดูกันที่ราคานะครับ ตัวนี้นะผมใช้งบไปอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายเป็นเป็น step เลยแล้วกันนะครับคือหญ้าเทียมเนี่ยนะมันจะมีอยู่ ให้เลือกอยู่ทั้งในเรื่องของสีแล้วก็ในเรื่องของความยาวใบหญ้านะครับความสูงใบหญ้านะครับ ของผมเนี่ยผมเลือกใช้เป็น ความสูงใบหญ้าอยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับก็ราคาจะตามนี้นะผู้ชมนะจะตามนี้นะครับเขียวเข้มขนยาวนะที่ผมใช้นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท แต่คราวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทเนี่ยเราไม่ได้แค่หนึ่งตารางเมตรนะเราได้ถึงสองตารางเมตรด้วยกันนะครับเพราะว่าคือผมเลือกตัวที่มีหน้าตักนะครับความกว้างอยู่ที่สองเมตรคือมันจะฟิกความกว้างตายตัวอยู่ที่สองเมตรเลยนะครับแล้วเราค่อยมาเลือกว่าความยาวจะเอากี่เมตรขายเป็นเมตรเมตรละหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับ ตัดความยาวเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับต่อเมตรแต่ว่าความกว้างฟิกตายตัวอยู่ที่สองเมตรดังนั้นถ้าเกิดเราสั่งหนึ่งเมตรเราจะได้สองตารางเมตรด้วยกันงงไหมฮะอันนี้ไม่งงนะ เพราะว่าหน้ากว้างมันสองเมตรอยู่แล้วบังคับตายตัวว่าหน้ากว้างอยู่ที่สองเมตรอยู่แล้วถ้าเราสั่งความยาวหนึ่งเมตรมันก็จะได้เป็นสองคูณหนึ่งเมตร ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับ ตกตารางเมตรละเก้าสิบแปดบาทเองนะ แล้วถ้าเกิดเราเลือกตัวขนที่สั้นลงนะครับ ราคาก็จะถูกลงอีกนะอย่างสมมุติผมเลือกเขียวเข้มสีคือสีเดียวกันนี่แหละแต่ว่าใบหญ้าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเซนครึ่งนะครับราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทต่อสองตารางเมตรนะผู้ชมต่อสองตารางเมตรนะ นะครับถูกลงไปอีกแต่ว่าผมเลือกตัวตัวนี้แหละตัว สองเซนนี่แหละเพราะว่าพอเอามาใช้จริงปูจริงมันสวยกว่านะครับ แล้วก็เวลาเราซื้อนะผู้ชมอย่างของผมเนี่ยผมต้องการที่หน้ากว้างสองเมตรความยาวสามเมตรเราก็มาปรับตรงนี้เลยครับปรับตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ปรับเป็นสามเมตรแบบนี้นะ นะครับเราก็จะได้หน้ากว้างฟิกตายตัวสองเมตรอยู่แล้วแล้วก็ความยาวอยู่ที่สามเมตรนะครับราคาจะตกอยู่ที่ห้าร้อยกว่าบาทไม่ถึงหกร้อยนะ ห้าร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับ แค่นี้ผู้ชมแค่นี้เราก็ซื้อมาแล้วก็ออกมาปูได้เลยนะครับแต่ว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยผมจะบอกว่าขนส่งของ Shopee Lazada เนี่ยขนส่งเขาจะสามารถม้วนมาได้ผู้ชม คือเขาจะม้วนมาได้มันจะไม่มีรอยต่อนะครับแต่ว่าที่ผมสั่งเนี่ยมันไม่ได้ละขนส่งเขาบังคับว่าจะต้องพับมาละเพราะว่ามันอาจจะเปลืองเนื้อที่ในการขนส่งอะไรเขาอย่างนี้นะครับมันผิดกฎการขนส่งนะครับร้านเขาก็เลยบอกว่า อ่าจำเป็นต้องพับมานะแต่ว่า อ่ามันเป็นรอยไม่เป็นไรเดี๋ยวพอปูไปสักพักหนึ่งมันก็จะหายเป็นรอยไปเองนะครับแล้วก็ผ้ายางเซ็ตตัวอะไรพวกนี้มันก็จะเรียบไปเองนะครับซึ่งจริงๆอย่างนั้นจริงๆเป็นอย่างอย่างที่ร้านบอกจริงๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะผู้ชมนะ ยังไงผมฝากกดไลค์ให้หน่อยละกัน กดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืม ถ้าถูกใจมากๆนะ อย่าลืมกด sub ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องน้องใหม่ขวัญใจไม่ไหม้เราจะสรรหางาน DIY นะครับ งานช่างเล็กๆน้อยๆนะ งานไลฟ์สไตล์สำหรับพ่อบ้านแม่บ้าน ปลูกต้นไม้บ้าง เลี้ยงปลาบ้าง เลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆ อย่างนี้บ้างนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีเด้อ เด้อจะเด้อ บ๊ายบาย